ผู้หญิงเนาะเมื่อบ่ได้มีเพศสัมพันธ์มาดนจะก่อให้เกิดผลเสียหยังบ่แน่นอนว่ามีอยู่แล้วเนาะและก็มีค่อนข้างหลาย สำหรับผู้หญิงผู้ใดเนาะอายุสามสิบแล้วแต่ว่าบ่เคยมีเพศสัมพันธ์มาก่อนกับผู้ที่ว่าแต่งงานมีลูกมีผัวแล้วเนาะแต่ว่าบ่ยังมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งว่าการห่างหายจากการมีเพศสัมพันธ์ไปโดนเนาะจะก่อให้เกิดผลเสียสิบอย่าง หนึ่งก็คือเวลามีประจำเดือนเนาะจะเฮ็ดให้เจ็บท้อง สองก็คือความจำสั้น สามน้ำอยู่ช่องคลอดน้อยและเฮ็ดให้ช่องคลอดแห้ง สี่อารมณ์แปรปรวนมีความกดดันสูง ห้านอนบ่หลับ หกจะเฮ็ดให้ต่อมเอนโดครีนเนาะเฮ็ดเวียกผิดปกติ ซึ่งต่อมนี้เนาะจะมีความสำคัญหลายกับต่อมไทรอยด์ เจ็ดเอนโดรเจนเนาะหรือว่าฮอร์โมนผู้หญิงหั้นลดลง และก็จะเฮ็ดให้การหลั่งฮอร์โมนของเพศหญิงหั้นมีความผิดปกติ แปดผิวพรรณบ่ผ่องใสอาจจะเป็นเมิก แล้วก็มีจุดด่างดำ และก็ผิวคล้ำดำง่าย เก้าเมื่อช่องคลอดของผู้หญิงเนาะบ่ได้รับการกระตุ้นเพียงพอเนาะก็อาจจะเฮ็ดให้อารมณ์ทางเพศของผู้หญิงหั้นน่ะลดลง สิบก็คือเฮ็ดให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายหั้นต่ำลง และเฮ็ดให้ช่องคลอดเนาะติดเชื้อทางแบคทีเรียง่ายขึ้น และอาจจะเสี่ยงเป็นมดลูกอักเสบได้